นี่แหละค่ะจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะใน
ครับ
ครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะว่ามีข้าวถุงบางยี่ห้อ มีเชื้อราขึ้นแล้วก็สีข้าวเหลืองไม่ได้คุณภาพ เพราะว่าเป็นข้าวที่นำมาจากสต็อกข้าวของรัฐบาลนั้นนะคะ ทางคุณสุเมธเหล่าโมราพรประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจข้าว และอาหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นั้นเปิดเผยค่ะว่า ทางผู้ประกอบการข้าวถุงส่วนใหญ่ขณะนี้ไม่ได้เข้าร่วมประมูลข้าวจากรัฐบาล เนื่องจากว่าวิธีการประมูลที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เอกชนเองก็ไม่ค่อยมั่นใจในคุณภาพข้าวของรัฐบาลนั่นเองนะคะ จึงหันมาซื้อข้าวจากชาวนา แล้วก็โรงสีที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่า และรัฐบาลเองก็ขายข้าวในสต็อกแบบ G2G มากกว่าที่จะมีการเปิดประมูลให้เอกชนเข้าร่วมค่ะ
เขาชี้แจงต่อด้วยก่อนจะเอาข้าวสารมาบรรจุถุงนะครับเอกชนต้องปรับปรุงคุณภาพข้าวก่อนอยู่แล้วครับดังนั้นจึงมั่นใจว่าข้าวสารบรรจุถุงของเอกชนเนี่ยไม่มีปนเปื้อนเชื้อราและมีคุณภาพอย่างแน่นอนส่วนสีของข้าวที่อาจจะดูเหลืองๆเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่การจัดเก็บรักษาของผู้ประกอบการในแต่ละรายแต่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคครับ
ก็ปลอดภัยได้มั่นใจได้นะครับเอามาดูเรื่องของสถานการณ์ข้าวถุงในไทยบ้างโดยเฉพาะข้าวหอมมะลินะครับคาดว่าราคาจะปรับขึ้น
ครับ
5-10% ในครึ่งปีหลังเนื่องจากว่าต้นทุนราคาข้าวเนี่ยแต่ประเทศมันสูงขึ้น
ค่ะ
เช่นเดียวกับการส่งออกเขาบอกอาจจะมีการชะลอตัวเพราะว่าราคาสูงกว่าคู่แข่งอย่างเวียดนามเกือบเท่าตัว
ครับ
และก็ยังมีปัญหาค่าเงินบาทที่ตอนนี้แข็งค่าขึ้น